ทำชีวิตให้หาเงินง่ายขึ้นฟังคลิปนี้ค่ะ มีคอมเมนต์นะคะ อยู่คอมเมนต์หนึ่งนะ ในประมาณว่า YouTube นี่แหละนะคะ ที่อาจารย์เปิ้ลเอาคลิปลงเขาบอกว่ามันง่ายเกินไปไหมครับนะคะ คือเคล็ดลับของอาจารย์เปิ้ลเนี่ยมันง่ายเกินไปไหมครับ หมายความว่าเขาเนี่ยมีพลังลบค่อนข้างสูงค่ะ ในภาษาพูดตัวนี้อาจารย์เปิ้ลแปลความได้นะว่ามีพลังลบค่อนข้างสูง เพราะว่าเขามีความเชื่ออย่างเหนียวแน่นว่าเงินหายากนะคะ แล้วก็ไม่ได้หาง่ายอย่างที่อาจารย์เปิ้ลพูด คราวนี้ถ้าเราอยากจะให้เงินหาง่ายต้องมาเปลี่ยนที่ทัศนคติค่ะ เห็นไหมคะว่าแม้กระทั่งเราฟังคลิปดีๆเนี่ยก็ยังมีคำพูดต่อต้าน คุณก็ยังคงเชื่อต่อไปว่าเงินเงินหายาก เพราะฉะนั้นเงินเนี่ยมันจึงหาง่ายหรือหายากเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าคุณไปเข้าคอร์สอะไรมา หรือว่าคุณฟังคลิปอะไร แต่ขึ้นอยู่กับวิธีการคิดว่าตลอดทั้งชีวิตเนี่ยมันได้พิสูจน์มาแล้วว่าเวลาที่คุณคิดลบเรื่องการเงินเนี่ยเงินเงินไม่เข้านะคะแต่เวลาที่คุณคิดบวกเรื่องการเงินอารมณ์ดีมีความสุขเนี่ยเงินเข้า ซึ่งมันเป็นกฎวิทยาศาสตร์ที่ว่าเมื่อคุณสร้าง energy ด้านดีเรื่องการเงิน ผลลัพธ์ก็คือมีเงินเข้ามาตาม energy ด้านดีที่คุณให้ energy ด้านลบด้านการเงินเช่นเชื่อว่าเงินหายากเชื่อว่าเงินหาลำบากถามว่าเงินเข้าไหมเงินเข้าค่ะ แต่เข้ายาก เพราะฉะนั้นลองปรับวิธีการคิดใหม่นะคะว่าเราเนี่ยถูกสอนมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะว่าเงินหายากชีวิตลำบากไม่มีใครก็ให้เงินฟรีถามว่านั่นคืออะไรรู้ไหมนั่นคือความเชื่อ คุณเชื่อคุณศรัทธาแบบนั้น มันก็เลยทำให้ชีวิตคุณนั้นดำเนินไปตามสิ่งที่คุณเชื่อและศรัทธาเพราะฉะนั้นคุณต้องการเงินง่าย ต้องการเงินเข้าง่ายๆเงินเข้าบ่อยๆรวยแบบไม่มีเหตุผลถึงไม่อยากรวยก็ต้องรวยอ่ะเหมือนถูกบังคับให้รวย มันต้องมาจากวิธีการคิดก่อนนะบางคนบอกว่าจินตนาการไม่ทำให้ได้เงินล้าน แต่ถ้าคุณไม่เคยจินตนาการ คุณก็จะได้เงินเท่าที่คุณได้นั่นแหละ เพราะคุณไม่เคยจินตนาการถึงชีวิตที่สุขสบาย คุณไม่เคยจินตนาการถึงเงินหลักล้าน คุณไม่เคยจินตนาการว่าตัวเองหาเงินง่าย เพราะฉะนั้นถ้าใครรู้สึกว่าอยากจะทดลองใช้สูตรนี้ เรื่องของพลังสิริมงคล พลังกุศล พลังด้านบวก หรือว่าพลังแห่งพลังจิตใต้สำนึกเนี่ย มันเป็นการสั่งตัวเรา สั่งจิตเราค่ะว่าเราต้องการอะไร ถ้าเกิดว่าเรายังบอกตัวเองอยู่ว่าเงินหายาก เงินหายาก ถามว่าทำไมเงินหายากเงินหายากเพราะคุณสั่งจิตตัวเอง เงินหายากเพราะคุณสั่งสมองตัวเอง เงินหายากเพราะคุณสั่งชีวิตตัวคุณเอง โอ้โห น่ากลัวมากเลยค่ะ วันนี้เปลี่ยนไหมคะ จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนเพื่อใคร เปลี่ยนเพื่อตัวเราเอง รักตัวเอง ทำเพื่อตัวเองค่ะ เปลี่ยนวิธีการคิดใหม่ค่ะ เงินหาง่าย คุณสั่งสมองคุณ เงินหาง่าย คุณสั่งจิตคุณ เงินหาง่าย คุณสั่งชีวิตคุณ และทุกครั้งที่คุณเครียด กดดัน โมโห อารมณ์เสีย นั่นหมายความว่าคุณอยู่ในพลังงานอกุศล พลังงานลบ และพลังงานไม่ดีเรื่องเงินโลกใบนี้ไม่จ่ายรางวัลให้คนทำความผิดค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำให้มันถูกนะคะ คุณคิดเป็นกุศลด้านเงิน ฉันเชื่อว่าเงินหาง่าย ฉันมีพลังบวก ฉันเป็นคนโชคดีด้านการเงิน โลกจ่ายรางวัลให้ถูกคนเสมอค่ะ โลกไม่เคยให้รางวัลคนทำผิดนะคะ คิดว่าเงินมันหายากและเงินจะต้องหาง่าย มันเป็นไปไม่ได้ เพราะคุณเนี่ยสั่งจิตในสิ่งที่ไม่สอดคล้องกันกับสิ่งที่คุณต้องการนั่นเองค่ะ วันนี้ปรับวิธีการพูดใหม่นะคะ เงินหาง่าย ฉันเป็นคนโชคดีด้านการเงิน เงินหลั่งไหลมาทุกทิศทาง เงินเข้าแบบไม่ต้องมีเหตุผลนะคะทำอะไรก็ได้เงิน ไม่ทำอะไรก็ได้เงิน ถึงไม่อยากรวยก็ต้องรวยค่ะ เพราะเราคิดบวก นี่ก็เป็นเหตุผลเป็น mindset หนึ่งที่คุณเปลี่ยนแล้ว จะทำให้การเงินคุณนั้นหาง่ายขึ้นภายใน สาม วัน เจ็ด วันค่ะ อย่าเพิ่งเชื่ออาจารย์เปิ้ล ห้ามเชื่ออาจารย์เปิ้ล จนกว่าคุณจะทำมันแล้วรู้สึกดีกับเรื่องเงินจนได้ แล้วเงินเข้านะคะ ค่อยเชื่อเนาะ แต่ใครรู้สึกว่าโอ้โหสมองเนี่ยมันแน่นเหลือเกินนะคะ อาจารย์เปิ้ลก็มีคอร์สล้างสมองรวยที่ทำให้คุณเชื่อว่าคุณรวยได้ เรียนปุ๊บรับรองนะคะ สมองด้านบวกของคุณนั้นจะมาเต็มเลยค่ะ และเงินก็เข้ามา สิบ ล้านร้อยล้านพันล้านจากทุกทิศทางอย่างมีเหตุผลเพราะคุณเป็นคนมีบุญมาก คุณเป็นคนมีวาสนาดี และคุณเป็นคนมีทรัพย์มาก จงสั่งจิต สั่งสมองและสั่งชีวิตให้ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ นั่นคือชีวิตเราหาเงินเก่งหาเงินง่าย และเงินเข้ามาหาคุณได้ง่าย สบายๆนั่นเองค่ะ อาจารย์เปิ้ลเป็นกำลังใจทุกคนนะคะ เพราะเงินทองเป็นของหาง่ายค่ะ